วันนี้นะคะเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ ช่างออนได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวนะคะ ในมหาสารคามของเราตรงนี้นะคะ เป็นคนมหาสารคามแต่ไม่เคยมาเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเขื่อนระบายน้ำวังยาวนะคะ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพัฒนาลุ่มน้ำชีตอนกลางค่ะ ช่างออนได้มีโอกาสมาคุณสามีพามาแวะนะคะ เราก็มาชมภาพบรรยากาศแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ บรรยากาศของเขื่อนระบายน้ำวังยาวเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ช่างออนได้มีโอกาสมาเที่ยวชมเขื่อนระบายน้ำวังยาว เป็นเขื่อนระบายน้ำของลุ่มน้ำชีนะคะ ช่างออนเป็นครั้งแรกจริงๆที่ได้มาเที่ยวชมบรรยากาศค่ะ อยู่มหาสารคามตั้ง 30 กว่าปีนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาคุณสามีพามาในช่วงวันหยุดปีใหม่ค่ะ อุดมสมบูรณ์นะคะ น้ำชีมีปริมาณน้ำเยอะตรงช่องระบายน้ำค่ะ น้ำแรงมากแล้วก็ไหลเชี่ยวเลยนะคะ มองลงไปก็รู้สึกเสียวๆค่ะ น่ากลัว แต่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ได้มีโอกาสมาชม แล้วก็อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ให้แล้วก็แฟนๆในช่องให้เห็นภาพบรรยากาศน้ำชีค่ะ ปริมาณน้ำเยอะนะคะ แล้วก็มีประชาชนผู้คนมาตกเบ็ดนะคะ ตกเบ็ดเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เขาเรียกว่าตกเบ็ด ภาษาอีสานก็เรียกมาซิดเบ็ด ก็ได้ปลานะคะ เป็นปลาน้ำชี เนื้อปลาน้ำชีนี่จะเป็นเนื้อที่อร่อยนะคะ น้ำไหลเชี่ยว บางปีก็ได้ยินเขาบอกว่าน้ำลดลงไปเยอะนะคะ บางปีก็ปริมาณน้ำเยอะ ซึ่งเป็นครั้งแรกช่างออนมาตรงนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ถ้าไม่ใช่วันหยุดก็ไม่ได้มีโอกาสออกมานอกร้านนะคะ ก็จะทำงานอยู่ร้านซะส่วนใหญ่ พอได้ออกมาก็จะรู้สึกตื่นเต้นค่ะ จะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำเยอะมากนะคะ แล้วก็ไหลเชี่ยว บางคำพูดช่างออนอาจจะพูดไม่ถูกนะคะ เพราะว่าก็ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลมาก่อน ก็คือจะไปทำธุระแล้วสามีพาแวะเข้ามาดูนะคะ แล้วก็มาชมคลิป ประชาชนมาหาปลาก็ได้อาศัยมีอาหารนะคะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว อีสานเราเป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ภาคอีสานถ้ามาอยู่จริงๆแล้วน่าอยู่ ตัวช่างออนเองเป็นคนมหาสารคามแต่เกิดอยู่อำเภอบรบือค่ะ มาประกอบกิจการร้านทำผมเสริมสวยในอำเภอเมืองมหาสารคาม ซึ่งบริเวณรอบนอกอย่างนี้ถ้าไม่มีโอกาสมาเป็นวันหยุดก็ไม่ได้มาค่ะ ดูขับรถนะคะ ไปตามสันเขื่อนเนาะ เขาเรียกว่าสันเขื่อน สามีขับนะคะ ช่างออนก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ บางครั้งโพสต์เรื่องเล็บขบหรือเรื่องทำผมหรือบรรยากาศในร้านเพื่อนๆก็อาจจะรู้สึกเบื่อนะคะ ช่างออนก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่างออนในเพจช่างออน